สบายดีป้าลุงเนาะ รอบถึงเที่ยงคือเก่ามื้อนี้ รอบเที่ยง คิดอยากตำบักหุ่งป้าลุงเอ้ยมื้อนี้เพราะว่าบ่ได้กินแต่โดนแล้ว รู้สึกว่าหลายมื้อเติบแล้ว บ่ได้กินตำบักหุ่ง เพราะว่าบักขี้หอยที่อ้ายเพิ่นเงี่ยงมาก็ยังยังอยู่ โอ้ผักขาป้าลุงเอ้ยครับ งามโอ้ยอดอ่อนๆเลยนี่ ลองเก็บไปกินตำบักหุ่งเบิ่ง ตำบักหุ่งมื้อนี้เมนูตำบักหุ่ง จักสิกินหยังบ่ลงแต่ละมื้อแต่ละเว็น กินซี้นกินไข่หลายก็เบื่อ ไคแหน่แต่ตำบักหุ่งบ่เบื่อ ฝนตกแล้วมันออกยอดงามติ งามลงผักขา แกงหน่อไม้ เมื่อวานนี้ก็ ตัดผมให้อ้ายเพิ่นตอนแลงก็ สิเป็นช่างเองล่ะป้าลุงเอ้ย ช่างตัดผอกตัดผม ลองเบิ่ง สิเฮ็ดช่างเองสิเป็นช่างว่ะ ลองหัวแรกตัดให้อ้ายเพิ่น บักหุ่งก็จนสิใหญ่เนาะบ่ทันป้าลุงเอ้ย ตำบักหุ่งตลอด ป้าลุงเพิ่นว่าอย่ากินหลายเด้อเพิ่นน่ะลงข่าวเพิ่นน่ะ ส่องหาหมากใหญ่มันป้าลุงเอ้ย หมากใดใหญ่บาดนี้ หมากใดใหญ่ป้าลุง นี่บ่ โอ้มีฮอดเกล็ดงู คาบงู นี่ได้แล้วป้าลุงเอ้ยโอ้ยางมัน อาหารเที่ยง ไคแต่ว่าบักหุ่งหลายกก บ่เบิดง่ายดอกป้าลุงเอ้ย มันใหญ่ตลอด เห็นบ่บักหุ่งแม่น้องมอส กินเป็นปีสองปีเลยบ่ว่ายามแล้งยามฝนได้กินเบิด ได้กินทุกยาม ถ้าเป็นบักหุ่งแม่น้องมอสนะ หากตำบ่แซ่บ ของแม่น้องมอสนะ คันมันสุกนี่โอ้ยหวานหอมป้าลุงเอ้ย
เอาจะจะว่าคักว่าแหละ
<laughs> มาเด้อป้าลุงเอ้ย กินข้าวเที่ยงมื้อนี้
ข่อยก็บ่เคยอันนั้นดอกอิหยังแต่จงให้ผัวสักอย่าง
<laughs> ได้ตำบักหุ่ง แล้วก็
เมื่อคืนนี่นะ
ลวกหอยหวาน
คำว่าคันว่าตั้งใจจงกับบ่แม่นคือน้องว่าอีหลี
ต้ม ฮะ
คันว่าเหลือกินกับบ่แม่นข่อยเลยสิกินเหลือความจริงข่อยน่ะบ่อิ่ม
เออ <laughs>
ข่อยได้กินเหลือข่อยจะเอาไว้ให้ผัวบ่แม่น
บ่แม่นว่าตั้งใจจงเหลือกิน เหลือกินเอาไว้ให้ สบายดี กินข้าวนำกันเด้อลุงเอ้ยเที่ยง ลองมาดูผักขาแซ่บเลย พ่อใหญ่เราถามว่า ผักขาเดี๋ยวไปกินกับหยังล่ะบัดนี้ก็มาแกงหน่อไม้บ่แล้ว แสดงว่าเราบ่กินนี่ คมเนาะคมไปเลย
ไหนเฮ้ย
อืม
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 ดี
เพราะว่าอะไร
เป็นคมข้าวบ่
อืม เขาเรียกว่าผมไปอย่างนั้นนะ
จีมันเบื่อผมเลย
นี่ไง
จีมันโละเสือผมนี่
อืมผม
ผมแบบอืมผมแบบเนาะ
อย่าวนได้ลูกอย่าวน แล้ว บอกบ่มีจัง ว่า
ทำแมว บอกจะพบกันพบกัน โลดเลย อร่อย
สองร้อยแปดสิบแปดบาท
แพงเนาะ
ซื้อนั่นอีเพจ
เผ็ด
ซื้อซอยบ่
เผ็ดไทย
เพจนอกเลยบ่
มันอยู่กรุงเทพไปอีกนะ มัน มันโฆษณาขายไอ้เหี้ยหอยนี่
เราเอาหอยจะมาขายกัน
ใช่ไหมเฮ้ยคน
ว้ามันก็ไม่แบบติดต่อเฮ้ย มันก็ก็คนง่ายคนอื่น
มาขายเองเนี่ย
อืม มันก็กินเปอร์เซ็นต์น้ำเขาอีก
อืม
แค่สี่สิบห้าสิบบาทต่อโล อันนี้นะ มันก็กินตัวนี้ มันบริโภคนาขายบวกเลย
โอ้ยตกแพงเลย
บอกแพงเลยบอกแพง
เห็นคนในบ้านนะเขาเจ้า เขาเจ้าเขาเขาเจ้า เราให้อารมณ์ขายได้นะขายดี ตัดผมไม่หายไปลุงไปได้คือบอกโอ้หล่อเว้ย
แดง พี่หนุ่มก็ตัดไปนะ
แม่นั่นแหละพี่หนุ่มแล้วมาตัด
อืม เราเป็นช่างเลยพี่หนุ่ม
อันนั้นมันตัดหายเลยเห็นเพิ่นโอ้หล่อเว้ย
พี่หนุ่มแล้วตัดไปหนุ่ม ไม่ตัดเลย มาแล้ว เรางอกแล้ว เขาขยันอยู่
ไม่ได้
ดูดู
อย่าดื้ออย่าดื้อแม่บอกเลยอย่าดื้อ
พี่ก็บอกมันคม
บ้า ผมจะดีหน่อย
ไม่รู้คมดันมัน คือแบบคมคือ
อืม
หอยอัน
ออกมันมันเลย
หอยยัง อืม
มันออกมันมันเลย
เขากินลาย
อืม ของเครื่องลายเหรอ
ติ๊บข่าวเอามาเฮิรนไง
ได้
มันจะ
จิ๊บหนึ่งเนี่ย
บ่มีมาจกเอาตัดเอา
เห็นไหม
โอ้ยหอยเด้
เฮ้ยมึงมึง
ต้นแหละตามของเมืองเลย
สบายดีป่ะลุงกินข้าวน้องมอสเด้อมื้อนี้ มีต้มหอยหอมตำแตงตำบักหุ่งย่างเนื้อ ป่นกบโอ้มีแต่แนวกินลวกผัก
ลวกผัก
มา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 กินแซ่บๆนำกัน เมื่อคืนนี่อยากมีเรื่องมาเล่าสู่ฟัง
อืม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 
แม่น คือต่างคนต่างบ่ฮู้เนาะฮัมก็เลยแบบว่าเออไปหาปลากับทางนี้เพิ่นก็อนุญาตอยู่แต่ก็ หาพอได้กินนั่นแหละก็หาคำหาคายเพิ่นก็ว่าธรรมดา ก็ขอโทษขออภัยนำเบิดสุคน น้องมอดกับบ่ฮู้ พี่สะใภ้น้องมอดกับบ่ฮู้ว่ามันสินั่นน่ะนะ ต่อไปก็สิบ่ได้ ก็สิบ่เฮ็ดเนาะฮัม ว่าเฮาบ่ฮู้เนาะ
น้อยคิด
อืม
ว่า
กะที ป้าลุงทุกคนเตือนน้องมอสก็ขอบคุณขอบคุณเนาะที่เพิ่นบอกด้วยความหวังดีว่าบ่ให้เอาลงใส่สิเนาะฮัมก็ขอบคุณหลายๆอืม
เนี่ย
ที่เพิ่นเตือนเพิ่นเป็นห่วงก็ขอบใจ ขอบคุณจากใจเลย ก็ดีคือกัน เพราะว่า น้องเองกับน้องมอสกับบ่ฮู้หั่นล่ะ เอามาคืนนี่ หลังจากเห็นมากอ่ะกินข้าวกันเรื่องไปสามทุ่ม อาบน้ำนอน ตื่นมาแปดโมงเช้าไปเบิ่งคลิป <laughs> ก็เลยพาไปบอกให้น้องมอสลงคลิปซะ
เออถึงนะ
อืม แต่ก็ดีใจมีป้าลุง เอฟ ซี น้องมอสเป็นห่วงน้องมอส เป็นห่วง
เสียงยังวะ
คน
บูบู
เรื่องของ อันใดที่บ่ถือบ่ต้องก็ คอยบอกคอยเตือนเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ มันสั่นก็ เฮ็ดคลิปก็คือว่าแล้วน้องบ่ฮู้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วกันบ่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกเพิ่นเตือน เพิ่นบอกเพิ่นเตือนแล้วก็ดีใจ มีคนแบบแนะนำให้ ยินดีจะแก้ไขในข้อผิดพลาด ขอให้บอกมาเลยจะจัดให้ เมื่อแรกอัน เอฟ ซี น้องมอสก็ให้ไปหาหน่อไม้ได้น้องมอส เมื่อแรกไปหาหน่อไม้ได้กับลุง
มันไม่ไร
หน่อไม้ไหล ให้ลุงบะ
อือฮึ
เยอะเลยค่ะ
ใครแต่ว่ามันออกง่ายเนาะ
อืม
ต้มมันต้มเพิ่งบอกเลย
เออ
อืมไม่ได้อยู่เลยเด้อเฮ้ย ไข่บ่ออกยังบ่ออกปีบ่ออก ต้มนี่พอดีเลย
มันกินดินบ่เคยค่ะ
อืม กินเห็ด
อืมเออ
กินทุกอย่าง พวกเห็ดเน่าเห็ดหยัง เอา
ว่าว่ากินเฮ็ดก็พอแล้ว
พืชของมัน เน่าก็กินดีอเด็ดนะโอ้ย
โอ้ยก็คือใส่เบิดหลายอย่างเลยเนาะ
บ่กินเฮ็ดเลยเลย
เห็ดเน่าก็เบื่อ น้ำใจเจ้าแล้ว
ทำใจเจ้าแล้ว ถ้ามันต้มสักหน่อยพอไงมันออกก็ อันนี้พักอะไรมันกำลังสิออก
ไม่สิ
รีบกินครับ
บางอันพลังงานมันก็ออกนะคะ
ไม่ไหน
อืม แซ่บ เห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเนาะ กินข้าวเด้อ ตำหมักแตงต้มหอย ตำมะฮุง มาไปหาลุง ลุงเหาะ
อืมไปเหรอ
ไปลูก มาให้ยายพี่
ไป อืม
อ้อมลูกอ้อมอ้อม
โอ้พอล้างแล้วไปเลย
อ้อมลูกอ้อมไป ไป
เอา
บอกให้ไป
อืมมาแล้วสามตัวไปเลย
เอาไปลูกไป ไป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 อีกไปอีก
ไปไป นี่นี่สี่สามตัวแล้วไปแล้ว
ไปลูกไป ลุงแล้วมีกับเขาลุงมีปลา
มันหัว
อืม อืม
อ๋ออันนี้
ไปแล้ว ไปแล้ว
มาอยู่นี่กะตั้งแต่ลุงมาอยู่อันป้าลุงเอ้ยตั้งแต่อันลุงเห็นงานนำกันมาอยู่กะเลี้ยงแมวซอยอันขน้อย และ เราได้ปูได้ปลาแล้วให้กินใครแน่
ยำแรงไปนอนน้ำเล่า
เออยามแรงกะลุงกับปั้นเอาโตไปนอนนำได้อันป้าลุงเอ้ย
แพงแมวกันดิ
อืมแพงได้ลุงแล้วแพงแมว เมื่อคืนนี่เรามาถามหาเปิดประตูเอาน้องพลอย น้องพลอยได้เหรอวะ
กอดเมียบุอุ่นนะสบายจ้ะ
กอดเมียบ่อุ่น
แต่แน่นอนน้ำแมวให้ตายคนนี้
กอดแมวบ่อุ่นกอดแม่กอดเป็นเมียบ่อุ่นกอดแมวดีกว่าบ่
อืม
เดี๋ยวเมียเมียก็บอกว่าให้แมวนึ่งข้าวให้กินดีกว่าแล้วว่าให้แมวซักผ้าให้ใส่ก็ดีกว่าอีกเมียวะ
นอนแล้วนอนแล้วเมียนอนแล้วแมวดีกว่า
ห่วยเฮ้ยก็ไปตายโตไปขอเงินแมวไปเลย
ก้อยก็คือแบบ
ฮะ
ก้อยก็คือแบบ ก้อยหอย
กอดแล้วก่อน
ก้อยทั้งขิง แซ่บเลย
กอดก็ได้บ่เฮ้ย
ก้อยไม่ต้องพะล้นแห้งนะเลยมาคนกินแซ่บ
นั่นแหละ
อืม ก้อยกับสะเหล่า ซอยเอ็น
ไว้ใคร
หัวชิงไข่ก็ใส่บักถั่วก็ใส่ บักเขือแหน่นิดๆซอยใส่กัน คอย คนหวานแตก
อะไรนะ
ก่อนไปก่อนมันเนี่ย แซ่บเลย หอย
ก็แล้ว
อืมก่อนแซ่บ มันก็คนละรสชาติหอยหนักกับหอยโขกเนาะ คนละแบบ
อันได้แซ่บกว่ากันค่ะ
มันคนละแบบแบบคนละแบบ
เอาจบเลยแถมเนาะ
แบบหนึ่งอีกชนิดแบบหนึ่งอีก
อยากกินหอยปังเลยนะ
แล้วกว้างไปแช่มันหัว
บ่บ่ได้กินจักเถื่อ
โอ้ยน้ำเพชรน่ะอึดอักเขาขาย
บ่บ่มีเท่า
หืม เขาโพสต์ขายจัง